สวัสดีครับ ผมเอ๋ วิซาร์ดเอกชัย กรายอานนท์ครับ ยินดีพาทุกคนเข้ามาสู่ ดินแดนมหัศจรรย์ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับใน AE Wizard Channel นะครับ วันนี้เราจะกลับมาในเรื่องของการเล่นกีตาร์กันนะ guitar tip ของผมกันต่อนะครับ เราพูดถึง rhythm ไปแล้ว สี่ อย่างนะ นั่นก็คือ quarter note ทบทวนอีกทีหนึ่งตบเท้าพร้อมดีดนะเป็นชีพจรจังหวะนะครับ แล้วก็ straight eight note ตบเท้าหนึ่งครั้งดีดให้ได้สองโน้ตเท่าๆกัน หลังจากนั้นก็มาเป็น straight sixteen note ตบเท้าหนึ่งครั้งดีดให้ได้สี่โน้ตเท่าๆกัน นะแล้วตัวสุดท้ายก็คือ eight note triplet นะเป็นอีกอีกโลกหนึ่งของ rhythm นะก็ตบเท้าหนึ่งครั้งดีดได้สามโน้ตเท่าๆกัน ถ้าทุกคนจำเป็นต้องเล่น ทั้งสี่อย่างจนเคลียร์นะถือว่าเป็น basic นะฮะทุกอย่างมันจะต้อง รองรับด้วย basic ที่ดีนะครับเพราะนั้นต้องเล่นทุกอย่างจนเคลียร์จริงๆนะฮะเคลียร์กับทุกการเล่นไม่ว่าจะเป็น rhythm หรือว่า คอร์ดสเกลนะหรือว่า lick แรงต่างทดลองเอา rhythm ต่างๆที่ผมแนะนำ เล่นให้ได้ยังไงก็กลับไปดูกันอีกทีดูหลายๆรอบก็ได้เพราะว่าของแบบนี้ต้อง ดูหลายๆรอบแล้วทำความเข้าใจ หลังจากคุณเล่นสี่ rhythm นั้นจน perfect แล้วเนี่ยนะครับ ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้อง นำมันมาทดลองรวมกัน นะครับ การรวมกันเนี่ยบางคนก็อาจจะมีปัญหานะบางทีเราอาจจะลองแบบว่ารวมแบบ รวมทีละอย่างก่อนก็ได้อย่างเช่นโอเคผมอาจจะลองแบบว่า นำ quarter note นะครับ กับ กับ eight note เล่นด้วยกันก่อนอาจจะเป็นสายเปิดอย่างเดียวอย่างเช่นผมบอก quarter note eight note quarter note eight note นะฮะหรือว่าลองต่อไปเป็นลองเป็น straight eight note แล้วไป sixteen note อย่างเช่น straight note sixteen straight note sixteen หรืออาจจะเป็น เอ่อ triplet note กับ straight eight note triplet straight eight note triplet นะจริงๆแล้วคุณยังต้องจับคู่ทั้งหมดอีกมากมายเลยอย่างเดิมคือจะต้องใช้ metronome นะครับ วันนี้ metronome BOSS ของผมก็จะทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมชีพจรจังหวะนะเราก็ tap เท้าตามด้วยนะครับ พอเราจับคู่ทั้งสองตัวได้เราก็ค่อยเล่นรวมทั้งหมด เอ็กซ์ไซส์อันแรกเลยที่ผมอยากแนะนำก็คือให้ลองเล่น หลังจากจับคู่แล้วเนี่ยก็ลองเล่นทั้งสี่ rhythm straight note ฟัง metronome นะ feel กับเขา นะ quarter Eight pick ลองหลายๆแบบ sixteen note triplet sixteen quarter eight note เอ่อลองเป็นลักษณะของการเล่นกับ การ picking เกาดูก็ได้นะผมจะลองผสมผสาน สมมุติผมลองเอาเอาผสมผสานมาจาก เพลงของวิสาดูนะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นลักษณะแบบว่าอันนี้ผมก็โอเคผมเล่นเป็น quarter note ก่อน คล้ายๆเพลงฉันผิดเอง eight note จะสังเกตว่ามันมี rhythm เยอะแยะเลยนะก็คือ rhythm ที่เราเรียนอยู่เนี่ยแหละผมใช้ลงไปในเพลงฉันผิดเองจากอัลบั้มชุด Complete Composition นะจะเห็นว่ามันมี เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะตรงนี้ก็คือเราจะต้องเคลียร์กับ rhythm แล้วก็จับคอร์ดให้ดีอะไรต่างๆนานานะสุดท้ายเราก็ลองเอา rhythm ทั้งหมดนะลองเล่นกับ อาจจะเป็น line scale นะ ทั้งหมดเลยนะผมแนะนำว่าให้ลองใช้เป็น C major scale นะครับเสร็จแล้วก็ เอ่อเรียกว่า play in time คือบอกตัวเองว่าเราต้องการใช้ rhythm อะไรแล้วก็เปลี่ยน rhythm เดี๋ยวนั้นเลย และท้าทายตัวเองหน่อยโดยใช้สมองด้านขวาของเราก็คือ ใช้จินตนาการไม่ใช้ตรรกะมากคือลักษณะอย่าไปเล่น line scale ที่ไล่เหมือนเดิมตลอดลองเล่นเซอร์ไพรส์ลองเล่นลายประหลาดประหลาดถ้าคุณผิดโน้ตก็อย่าหยุดลุยอย่างเดียวนะลักษณะอย่างเช่นผมจะลองเล่นแบบ quarter note eight note triplet sixteen triplet quarter sixteen triplet eight note quarter นะนั่นคือลักษณะนะเอาละนะวันนี้ก็คือเป้าหมายหลักคือเรานำสาม สี่ rhythm ที่เราฝึกกันมาลองไปใช้กับสถานการณ์จริงลองใช้จินตนาการใช้ความรู้สึกใช้ musical แล้วก็ใช้ การความเข้าใจที่เรามีเล่นนะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความเข้าใจในเรื่องตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะก็อย่าลืมพบกันนะทั้งเนื้อหากีตาร์ทั้งความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ ทั้งดนตรีของผมอีกมากมายนะฮะแล้วก็ฝาก Boogie Tone Music by Wizard นะ ซี ดี ล่าสุดซื้อเป็น ซี ดี แท้ๆดีที่สุดนะติดต่อมาที่พวกเราได้เลยนะขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับ